อันนี้เราเตรียมนึ่งน้ำตั้งน้ำไว้นะคะ แล้วเราจะใส่ใบเตยเนาะใบเตยสัก 4-5 ใบนะคะ เพื่อให้ ข้าวเหนียวเราหอมนะคะ เราจะปล่อยให้น้ำเดือดก่อนแล้วเอาข้าวเหนียวมาใส่นะคะ ตั้งจับเวลา ตั้งแต่น้ำเดือดประมาณ 20 นาทีนะจ๊ะ นี้ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ 1 กิโลกรัมนะคะ แช่น้ำไว้ 1 คืนนะคะ แล้วก่อนที่จะนึ่งน่ะ เราก็เอามา ล้างหลายๆน้ำนะคะ ล้างหลายๆน้ำจนเขาใสนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมนึ่งกันเลยนะคะ ใส่หม้อซึ้งนึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดนะ แล้วเราก็จะทำรูๆไว้หน่อยนะคะ เพื่อให้ไอ้น้ำก็ขึ้นมานะจ๊ะ พร้อมที่จะนึ่งเนาะ ถ้าน้ำเดือดปุ๊บเราจะเอาใส่กันเลยนะจ๊ะ ทำจับเวลากันเลยนะจ๊ะ แบบนี้ จับเวลานะคะ ตั้งแต่น้ำเดือด 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนตอนที่ขนม ตอนที่ข้าวเหนียวสุกเนาะ แล้วต่อระหว่างนี้เราไปทำน้ำกะทิเพื่อที่จะทำแบบว่าเอาไว้เหมือนทำมูลข้าวเหนียวเลยค่ะ วิธีการเนาะ วันนี้ทำข้าวหลาม แต่ไม่ใช้กระบอกไม้ไผ่นะคะ วิธีการทำเหมือนข้าวเหนียวมูลเลยนะจ๊ะ รอข้าวเหนียวนึ่งสุกนะคะ เรามาทำส่วนของน้ำกะทิกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย 300 กรัมนะคะ เกลือ 2 ช้อนชานะคะ แล้วหัวกะทินะคะ หัวกะทิ 1 กิโลกรัมนะคะ ใส่เข้าไปเลยเนาะ เราจะเอาไปตั้งไฟกันนะคะ เราจะเอาไปตั้งไฟคนจนกระทั่งเขาเดือดแบบเดือดปุดๆ ไม่ต้องเดือดพล่านนะ แล้วเราจะเอามามูลข้าวเหนียวกันค่ะ แล้วก็มีใบเตย 4-5 ใบใส่เข้าไปนะคะ จะได้หอมเนาะ เอาไปตั้งไฟกันเลยจ้ะ นี่นะคะ เราก็ตั้งไฟคนตลอดเวลาจนกระทั่งเกลือและน้ำตาลละลายนะคะ จนแบบว่า ไม่ต้องให้เขาเดือดมากนะคะ ให้เขาเดือดปุดๆพอจนแบบเหมือนว่าถ้าใบเตยนะ ถ้าใบเตยเขาพอจะสุกได้ มันก็จะทำให้น้ำกะทิของเราหอมขึ้นเนาะ และทีนี้พอถ้าทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่แล้วข้าวเหนียวสุกปุ๊บเราจะเอากะทิเนี่ยค่ะ จะเอากะทินะไปใส่กับข้าวเหนียวเลย วิธีการทำเหมือนข้าวเหนียวมูนนะคะ วิธีการทำเหมือนข้าวเหนียวมูนเลยนะคะ และทีนี้เราก็จะเอา ห่อใบตองนะคะ เอาไปปิ้ง เพราะว่าวันนี้เราจะทำข้าวหลามแบบไม่มีกระบอกไม้ไผ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ข้าวเหนียวเราได้เวลาแล้วนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะปิดเตาเลยเนาะ เราจะดูก่อนนะคะว่าข้าวเหนียวเราโอเคไหมโอเคสุกได้ที่แล้วนะคะสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวไปใส่กะละมังกันนะคะแล้วเราก็จะเอากะทิที่เราตั้งไว้ตะกี้มามูนกันข้าวเหนียวกันเลยเนาะ ข้าวเหนียวสุกแล้วได้ที่แล้วเนาะเอาเทใส่กะละมังเลย เทใส่กะละมังเสร็จปุ๊บเราจะเอากะทินะคะกะทิที่เราเคี่ยวไว้ตะกี้นะคะกะทิที่เราเคี่ยวไว้ตะกี้ เอามามูนกันเลยเนาะ ใบเตยออกก่อนเนาะเพื่อจะได้ไม่เป็นอุปสรรคนะคะเพื่อจะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการเอามาคนกับข้าวเหนียวเนาะโอเค กะทิที่เราตั้งในเตาตะกี้นะคะใส่ไปทั้งร้อนๆแบบนี้เลยนะคะใส่ค่อยๆใส่เข้าไปแล้วเราจะคนข้าวเหนียวนะคะ เราจะคนข้าวเหนียวไปด้วยนะคะให้เขาเข้ากันนะคะ ให้เขาเข้ากันแบบนี้ ใส่ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปล่อยให้เขาอืดด้วยเนาะพักไว้สัก10 นาทีนะจ๊ะ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะใส่เข้าไปทั้งหมดเลยเนาะ ตอนนี้นะคะใครจะใส่ ถั่วดำนะคะที่นึ่งสุกแล้วนะคะเผือกที่นึ่งสุกแล้วใส่ไปตอนนี้ได้เลยนะคะแต่กุ้งเป็นคนกินชอบกินข้าวหลามที่แบบว่า ไม่ใส่อะไรเลยนะคะชอบกินข้าวหลามเพียวๆแบบนี้ไม่ใส่อะไรเลยแต่ถ้าคุณชอบคุณใส่ไปตามชอบเลยนะคะปริมาณนะจ๊ะเอาไปนึ่งเอาไปต้มให้มันสุกก่อนอย่างเช่นถั่วดำเช่นเผือกหรืองาหม่อนนะคะ พอคนกันได้แบบนี้นะคะเราจะปิดฝาพักไว้10 นาทีนะคะแล้วเราจะมาทำกลับไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะทำเหมือนข้าวเหนียวมูนเลยวิธีการ นะคะเราจะพักไว้10 นาทีนะคะ ปิดฝาพักไว้นะคะปิดฝาพักไว้10 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอีก10 นาทีแล้วเราก็จะมาคนข้าวเหนียวกลับไปกลับมาอีก1 รอบแล้วก็ปิดพักไว้อีก10 นาทีนะคะแล้วเราจะไปห่อข้าวเหนียวด้วยใบตองโดยที่เราไม่ต้องใช้ง้อไม้ไผ่ซึ่งไม้ไผ่เดี๋ยวนี้มันหายากนะจ๊ะ ครบเวลา10 นาทีแล้วนะคะดูว่าข้าวเหนียวเขาก็จะอืดขึ้นมาด้วยเนาะ เขาก็จะอมน้ำกะทิไปเนาะแล้วก็ กลับไปกลับมาค่ะ กลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพักเขาไว้อีก10 นาทีนะคะปิดฝาเขาไว้พักเขาไว้อีก10 นาทีแล้วทีนี้เราจะมาห่อกันเลยนะคะทำแบบว่า ห่อข้าวเหนียวด้วยใบตองแล้วเราจะเอาไปอบนะคะประมาณ 25-30 นาทีเพื่อให้เขาหอมใบตองนะสำหรับคนที่ไม่มีกระบอกไม้ไผ่ซึ่งหาไม้ไผ่ยากนะคะแต่ว่าอยากกินข้าวหลามเนาะอยากกินข้าวหลามเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะ หรือถ้าคุณไม่มี ใบตองคุณก็สามารถที่จะใส่แบบว่า ห่อฟอยล์ก็ได้นะห่อฟอยล์เอาไปนึ่งหรือเอาไปนึ่งก็ได้ไปอบก็ได้แต่ว่ากุ้งว่าถ้าเอาไปอบนะคะอบที่เตาเนาะมันจะหอมใบตองมากกว่ากันอะในความรู้สึกนะ อ่ะทีนี้ เราจะพักเขาไว้อีก10 นาทีนะคะเราจะพักเขาไว้อีก10 นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อีก10 นาทีว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะ ปิดฝาไว้นะจ๊ะปิดฝาไว้ ครบเวลาอีก10 นาทีแล้วนะคะเราก็จะคนข้าวเหนียวอีก1 รอบนะคะโหสวยเป็นตัวสวยมากเลยค่ะ เหมือนข้าวเหนียวมูนเลยนะคะข้าวเหนียวมูนก็ทำแบบนี้นะคะวิธีการเนาะ แต่สูตรอาจจะแตกต่างกันไปนะคะกะทิน้ำตาลทรายเกลืออะไรเงี้ย เนี่ยทีนี้เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาห่อกันเลยนะห่อด้วยใบตองนะคะ ห่อด้วยใบตองและฟอยล์นะคะอ่ะ แบบนี้เลย วิธีการห่อนะคะเราก็จะเอาใบตองนะคะวางไว้ชั้นในนะคะจะเอาสีเขียวด้านนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็แผ่นฟอยล์นะคะเราจะตัดแผ่นฟอยล์ให้ใหญ่กว่าใบตองนิดนึงนะคะและทีนี้เรามาดูวิธีการห่อกันเลยนะคะคุณจะใส่ข้าวเหนียวมากข้าวเหนียวน้อยคือขึ้นอยู่กับ ความใหญ่เลยนะคะอยากจะให้มันใหญ่แค่ไหนคุณก็ทำไปตามนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะม้วนเหมือนยำโรเลยค่ะ เนาะเราก็จะใส่ข้าวเหนียวไปอะค่ะแล้วเราก็จะม้วน แบบนี้นะคะ จะลูกเล็กลูกใหญ่ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ อ่ะทีนี้ เอาให้เต็มใบตองเลยก็ได้เนาะ อ่ะทีนี้เราจะโหนี่ใหญ่เบ้อเลย <laughs> ใหญ่เบ้อเลยอันนี้กุ้งก็จะใช้ adapt เอานะคะใช้เนี่ย ท่อ PVC นะคะท่อ PVC มา adapt เอานะคะ ม้วน แบบนี้เลยนะจ๊ะอ่ะแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะม้วนเหมือนแยมโรเลยนะคะแบบนี้ นะคะ ค่อยๆม้วนไปนะคะค่อยๆม้วนไปนะคะ นี่แบบนี้ แบบนี้นะคะแบบนี้แบบนี้อ่ะทีนี้พอถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมเราจะปิดหัวปิดท้ายเขาด้วยนะคะทำเหมือนทอฟฟี่นะคะทำเหมือนทอฟฟี่เลยนะคะเราก็จะบิดปิดเขานะปิดเขานะคะอ่ะ ปิดเขาเลยบิดเป็นเกลียวนะจ๊ะบิดเป็นเกลียวแบบนี้ ทำเหมือนทอฟฟี่นะคะแบบนี้ เนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะคะไปจนกระทั่งหมดนะคะ แบบนี้นะจ๊ะนี่ ค่ะเป็นจนกระทั่งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปอบกันที่ไฟประมาณ 170 องศาซีนะคะ ประมาณ 25 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราต้องการความหอมของใบตองนะคะ เนี่ยข้าวหลามง่ายๆนะคะ ข้าวหลามง่ายๆทำเสร็จแล้วหน้าตาก็ประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดไฟอบกันเลยเนาะ ไฟที่170ประมาณ 170 องศาซีนะคะ ประมาณ 25-30 นาทีเพื่อให้เขาหอมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยเนาะ นี่นะคะ หลังจากที่ข้าวหลามเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองมาชิมกันนะคะ ว่ามันจะแบบว่ารสชาติเป็นยังไงนะ เลือกมา1อัน อย่างนี้นะคะ เหมือนทอฟฟี่เลย นะจ๊ะ ตัดเลยจะได้ง่ายๆแบบนี้ โอเค ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลย เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเนาะ โอ้ย เห็นไหม เอาอันนี้ออกก่อน นี่ โอ้ เป็นข้าวหลามอยู่นะท่านผู้ชม โอ้ อ่ะ อย่างนี้ วันนี้มาสอนวิธีการทำข้าวหลามไร้กระบอกนะคะ เพราะว่าเราจะได้แบบว่า บางทีถ้าเราอยากกินแต่เราไม่มีไม้ไผ่มันก็ไม่ได้ทำใช่ป่ะ อันนี้เราก็ adapt เอานะคะ โดยการห่อใบตองแล้วก็ห่อฟอยล์แล้วก็ทำให้เขาเป็นกลมๆแบบนี้เนาะ วิธีการทำตามคลิปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนาะ โอเคได้เลยเนาะ หอมใบตองค่ะ หอมใบตองมากเลย อารมณ์เหมือนข้าวเหนียวปิ้งอ่ะ เดี๋ยวลองชิมกันนะว่ารสชาติก็จะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ โอ้ ได้อยู่นะ หอมใบตอง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แห้งเหมือนกับที่เราใส่กระบอกไม้ไผ่นะคะ เพราะว่า ในกระบอกไม้ไผ่เขาจะมีเยื่อไม้ไผ่เนาะ แต่อันเนี้ย เราก็ ทำได้ หายอยาก เพราะว่า <laughs> เราก็อะแดปเอาหอมใบตองเหมือนแบบว่า เหมือนข้าวเหนียวปิ้งเนาะ หอมได้นะ ได้นะ ได้โอเคเลยนะ เราก็อะแดปเอาสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนไม่มีไม้ไผ่หาไม้ไผ่ยากเนาะ แต่อยากกินข้าวหลามอะไรเงี้ย สามารถทำได้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากไม่ยากทำเหมือนข้าวเหนียวมูนนะคะทำเหมือนข้าวเหนียวมูนเลย แล้วก็ เอาไปอบเหมือนขนมเค้กนะ แบบนี้ หน้าตาเขา ได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูแบบว่า ตัดอย่างนี้เลย ให้ดูแบบว่า นี่ นี่นะจ๊ะ โอเคได้เลยนะจ๊ะ ลองทำดูกันนะคะ ง่ายๆนะคะ โอเค ไปแล้วสวัสดีค่ะ